PDI and IO crew is go. Okay, Scooter, look, it's a great day to go fly. On behalf of the KSC Processing and Launch Team, I'd like to wish you, your crew, and the whole Hubble Space Telescope team a great mission. Good luck, Godspeed, and we'll see you back here in about 11 days. Enjoy the ride, pal. Nozzle check complete.
ช่วงนี้นะคะกักตุนไม่ใช่สิกักตัวค่ะกักตัวอยู่ในบ้านนานนานของในตู้เย็นก็เริ่มหมดแล้วนะคะแล้วแม่จิก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าช่วงนี้ที่เราต้องกักตัวงานก็ไม่ได้ทำรายจ่ายก็ยังมีค่าใช้จ่ายก็ช่วงนี้ต้องประหยัดแม่จิก็เลยมานั่งนึกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะกินอะไรแบบประหยัดประหยัดแน่นอนร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอยเนี่ยถือว่าเป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้ แม่จิเสบียงหมดแล้วค่ะเดี๋ยวจะต้องลงไปซื้อซะหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพวกเสบียงที่อยู่ตามร้านสะดวกซื้อนั่นน่ะมันมีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ขอมาดูของในตู้เย็นแป๊บ ขอมาดูก่อน โอ้ หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงแห้งหมดเลยค่ะไม่เหลืออะไรเลยอ่ะไม่เหลือจริงๆโอเคได้เวลาเดี๋ยวเราลงไปซื้อกันที่ร้านสะดวกซื้อกันดีกว่าไป โอเคแต่ก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะคะเพื่อ สนองนโยบายของลุงตู่เราจะต้องทำตัวเองให้ปลอดภัยก่อนเลยนะคะเริ่มมาที่อุปกรณ์ ฉีดให้แล้วก็ ต้องจับ โอเคทุกคนเริ่มเลย นี่การจะไปซื้อของที่เซเว่นหยุด2 เมตร2 เมตรทุกคน2 เมตร2 เมตร 2 เมตร ระวังทุกคนระวังโควิดระวังด้วยอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้โอเค ปลอดภัย มีหน้า2 เมตร2 เมตร หมดหมดหมด ต้องฉีดให้หมดเลยเหรอคะ ได้แล้วเดี๋ยวมัน เอาโควิดไปติดที่บ้าน เดี๋ยววันนี้จะทำอาหารเซเว่นให้กินนะจ๊ะ หยุดห่าง2 เมตรอย่าเข้ามาใกล้เจ้าน้องสองคนนี้ เราได้เสบียงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แต่ละอย่างที่แม่จิเลือกนั้น มันมีข้อดี หรือว่าแต่ละอย่างนั้น มันมีข้อเสียอย่างไรนะคะ เราจะได้มารู้กันว่าช่วงเวลาที่เราต้องกักตัวแบบเนี้ย เราจะได้รู้ว่าอาหารค่าใช้จ่ายในบิลแต่ละบิลที่เราจ่ายไปนั้นน่ะ มันไม่ได้ทำให้อาหารอันนี้มาก่อเกิดโรค กลายเป็นกักตัวกักโรค เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรากักตัวแต่รักษาสุขภาพค่ะ ไป ต้องรีบเดี๋ยวมันอยู่ในอากาศเดี๋ยวมันอยู่ในอากาศ รอดสักทีค่ะเพื่อนๆค่ะ2 เมตร2 เมตรอยู่ข้างนอกนี้รู้สึกว่าจิตมันหวั่นวิตกเหลือเกิน รู้สึกถึงอันตรายรอบตัว รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย รู้สึกถึงจิตใจมันเศร้าหมองเครียดเหลือเกิน เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงของกินกันดีกว่า พอเราได้อาหารจากร้านสะดวกซื้อมาแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แม่จิอยากจะบอกเพื่อนๆคือ ไม่ได้หมายความว่าห้ามกิน แต่เราต้องรู้ว่าไอ้สิ่งที่เรากินเข้าไปเป็นประจำสม่ำเสมอจนกลายเป็นเขาเรียกว่า habit หรือว่านิสัยนั้นน่ะ มันจะส่งผลดีหรือผลร้ายต่อร่างกายเราก็คือเกิดจากการกินเป็นนิสัยนั่นเอง เพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ถ้าเกิดเรากินน้อยๆมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากินมันทุกวันเป็นประจำแล้วก็บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ประหยัด แต่ว่าที่ประหยัดนั้นน่ะยังไงก็คือการเสียเงิน แต่การเสียเงินมานั้นน่ะเมจิก็อยากจะให้เพื่อนๆระมัดระวังนิดนึงว่าไอ้สิ่งที่เราเสียเงินนั้นน่ะมันจะก่อเกิดให้เราอิ่มท้องและทำให้เราเกิดโรคต่างๆในอนาคตหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าโรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอนาคตนั้นน่ะค่าใช้จ่ายมันจะแพงกว่าในระยะยาวมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อาหาร packed food กันก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปตามร้านสะดวกซื้อเราก็จะเห็นพวกข้าวผัดกะเพราอะไรต่างๆ ซึ่งหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันดูดีมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากไก่ ไม่ว่าจะเป็นข้าวนะคะ จะเป็นคาร์โบไฮเดรต ฟังดูแล้วมันให้ energy ที่ดีมากๆ อันนี้เมจิไม่เถียงเลยค่ะ แต่ว่าเวลาซื้อขอให้ดูส่วนผสมนิดนึงนะคะว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยเขาเขียนว่ามีโมโนโซเดียมกลูตาเมตโมโนโซเดียมกลูตาเมตแค่นั้นยังไม่พอนะคะยังมีไดโซเดียม 5 อันนี้เมจิขอใส่ชื่อย่อละกัน ถ้าเห็นคำว่าไดโซเดียมขีด 5 อันนั้นให้สังเกตไว้เลยนะคะว่าไอ้เจ้าสารชนิดเนี้ยมันจะมีความแรงกว่าผงชูรสถึง 50 เท่า ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าไอ้พวกอกไก่ที่เราเห็นกันตามร้านสะดวกซื้อ บอกว่ามีโปรตีนที่สูงมีไขมันต่ำแล้วก็มีคอเลสเตอรอลที่ต่ำ อันนี้เมจิไม่เถียงเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าในส่วนประกอบที่มันมีอื่นๆนั่นน่ะมันจะส่งผลอย่างไรถ้าเกิดว่าเรากินมันเป็นประจำ เพราะว่าอย่างไก่พวกนี้นะคะ เขาจะใส่สารพวกไดโซเดียม 5 เหมือนกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลของไดโซเดียม 5 ซึ่งถ้าเกิดเรากินมากๆเป็นประจำทุกวัน มันจะก่อผลอะไรกับร่างกายของเราบ้าง ส่วนอีกอันหนึ่งนะคะ น้ำพริกที่มันดูสดอร่อยมากๆเลยที่เราดูแล้วมันรู้สึกมันน่าจะเป็นน้ำพริกที่healthy แล้วก็clean สุดๆนั่นน่ะพอเรามาดูดีๆนะถ้าเรามาดูส่วนผสมน้ำพริกส่วนผสมทุกอย่างเขาพูดถูกหมดเลยค่ะ แต่ว่าน้ำพริกอันนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนผสมของ โอ้โห มีเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตแถมยังใส่วัตถุกันเสียด้วย วัตถุกันเสียนะคะซึ่งก็คือหมายความว่ามันจะกันเชื้อโรคต่างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นระบบย่อยอาหารในร่างกายของเรา ถ้าเรากินอาหารที่ใส่วัตถุกันเสียมากๆ มันก็จะไปฆ่าพวกเชื้อโปรไบโอติกที่อยู่ในร่างกายของเรา โปรไบโอติกก็คือเชื้อโรคที่ดีที่เป็นมิตรที่คอยปกป้องข้าศึกของเรานั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเจ้าเชื้อโปรไบโอติกตัวนี้มันลดปริมาณลง นั่นแปลว่าข้าศึกที่มันเข้ามาในร่างกายของเรา มันก็จะมีฤทธิ์กำแหงมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูโทษของการกินพวกโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าไดโซเดียมไฟเดี๋ยวเมจิจะใส่ฟอนต์ไปให้ การกินสะสมพวกนี้มากๆเนี่ยเมจิบอกเลยนะคะว่ามันไม่ได้ทำให้เราเกิดอันตรายภายในอาหารเพียงมื้อเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเรากินเป็นประจำเหมือนคล้ายคนที่ติดผงชูรสนัวเป็นประจำชอบกินเนาะเพราะว่ามันทำให้รสอาหารอร่อย แต่ถ้าเกิดเรากินเป็นทุกวันสะสมไปในระยะยาวเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นอันที่หนึ่งเลยนะคะทำให้หัวใจของเราเนี่ยมีระบบการเต้นที่ผิดปกติ นั่นหมายถึงในเรื่องของการส่งเลือดทั่วร่างกายของเรา และหมายถึงออกซิเจนที่อยู่ในร่างกายของเราด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือบางคนนะคะถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว เป็นโรคความดันสูงอยู่แล้ว ถ้าเกิดกินพวกนี้เข้าไปเป็นนิสัย มันก็จะทำให้หัวใจของเราการเต้นหัวใจของเรานั้นผิดจังหวะ พอมันผิดจังหวะบางคนก็จะเกิดสัญญาณเขาเรียกเป็นสัญญาณของการเป็นโรคหัวใจในระยะเริ่มต้นด้วย อย่าลืมนะคะว่าโรคหัวใจนั้นเนี่ยมันก่อเกิดจากพฤติกรรมของการกินอาหารผงชูรสเป็นปัจจัยด้วยอันหนึ่งเหมือนกันค่ะ ผลข้างเคียงต่อมาก็คือระบบหมุนเวียนในเลือดของเราเนี่ยมันจะช่วยส่งพวกสารอาหารต่างๆให้กับร่างกาย ส่งเลือดไปเลี้ยงสมองไปที่เส้นเอ็นไปที่กล้ามเนื้อไปที่ระบบข้อต่อไปที่ตับไตไส้พุงเสี่ยงจีม้ามไตต่างๆ มันก็จะทำให้ระบบไหลเวียนของเราเนี่ยมันมีภาวะของความดันที่สูงขึ้น เมื่อความดันที่สูงขึ้นนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าใครมีเส้นเลือดตีบเส้นเลือดตันแล้วก็พวกนี้อาจจะเสี่ยงนะคะถ้าเกิดว่าเรามีความเครียดหรือมีการกระตุ้นเร้าอารมณ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกโกรธหงุดหงิดบางคนถึงอาจจะมีอาการน็อกหรือว่าบางคนเป็นเส้นเลือดในสมองแตกด้วยก็ได้ ต่อมาในเรื่องของระบบประสาทไม่ได้ทำให้เราเป็นโรคประสาทนะคะเพราะตอนนี้พวกเรากำลังเป็นกันอยู่แล้วกับภาวะโควิดที่หมายถึงระบบความรู้สึกสัมผัสของระบบประสาทของเราในร่างกายของเราอย่าลืมนะคะว่าร่างกายของเราคือเซลล์เป็นล้านๆเซลล์ที่มันต่อตัวกันเขาเรียกว่าเป็นเหมือนตัวเลโก้ที่เรียกว่ามนุษย์ขึ้นมาและในระหว่างเซลล์นั้นนะมันก็จะมีตัวประสาทเชื่อมโยงในการสื่อสารกันมันก็เหมือนกับสายโทรศัพท์ที่เจาะต่อจากอีกเซลล์หนึ่งไปที่อีกเซลล์หนึ่งซึ่งสายโทรศัพท์อันนี้ถ้าเกิดมันทำให้ระบบประสาทของเราเสื่อมนั่นแปลว่าการส่งสัญญาณในเซลล์แต่ละเซลล์ของเราเนี่ยมันจะทำได้ไม่มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นการทำงานอย่างเช่นความรู้สึกเราจะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะทำไมสมองฉันสั่งการอยากจะหยิบส้อมขึ้นมากินแต่พอกินปุ๊บจะจับส้อมทีมือก็หล่นหรืออยากจะยกมือซ้ายอยากจะกระดิกนิ้วขวาอยากจะกระดิกอะไร ทำไมความรู้สึกในสมองเราสั่งการแต่การกระทำของร่างกายของเรามันไม่ตอบสนอง นี่ก็คือผลข้างเคียงของการที่เรากินพวกโมโนโซเดียมสูงเกินไปนั่นเองค่ะ ต่อมาผลข้างเคียงอีกอย่างก็คือระบบของกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ หลายๆคนคงจะเคยเป็นตะคริวกันแล้ว แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเพราะอาจจะนั่งนานไปหน่อย แต่ว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ และที่สำคัญคือคนที่ชอบออกกำลังกาย เราจะสังเกตว่าเราต้องใช้พลังในการบีบรัดกล้ามเนื้อเพื่อที่จะยกอะไรหนักๆ เพื่อที่จะผลักอะไรหนักๆ เพื่อที่จะดึงอะไรหนักๆ แต่ความรู้สึกเรารู้สึกว่าสมองของเราอยากจะสั่งการในการออกแรงกล้ามเนื้อ แต่ว่าเจ้ากล้ามเนื้อนั้นเนี่ยมันไม่ตอบสนองตามความต้องการของเรา อันนี้ก็น่าจะสันนิษฐานได้ว่ามันเป็นผลข้างเคียงของคนที่ชอบกินอะไรที่มันนัวๆแบบผงชูรสค่ะ ต่อมาในเรื่องของความง่วงนอนหลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่า
ยังไม่ได้นอน ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้า
ทำไมเมื่อคืนฉันนอนตั้ง 8 ชั่วโมงแล้วนะคะ นอนกินอิ่มนอนหลับสบาย แต่ทำไมพอเวลาหลังจากที่กินส้มตำแบบนัวๆไปกลับรู้สึกถึงความเพลีย กับง่วงนอนสมองไม่สดใส อย่าลืมนะคะ พวกนี้มันทำให้ร่างกายของเรา dehydrate เมื่อเรา dehydrate แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายมันจะเกิดอาการอุ้มน้ำเอาไว้ แต่ในกรณีที่ร่างกายของเรามันอุ้มน้ำเอาไว้ แต่ว่าตัวเราเองสมมุติเป็นคนที่มีนิสัยดื่มน้ำน้อย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้สมองของเรามันขาดเลือด พอมันขาดเลือดมันขาดออกซิเจนระบบหมุนเวียนระบบภายในของร่างกาย มันทำงานอย่างไม่เป็นระบบ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือความรู้สึกว่ายิ่งกินแล้วทำไมกลับรู้สึกว่าง่วงนอนนั่นเองค่ะ ต่อมาหลายๆ คนจะถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเผลอกินไปแล้วเราจะทำยังไงกันดีนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะว่าพวกกลุ่มของโมโนโซเดียมและก็ไดโซเดียม 5 เนี่ยนะคะเขาเรียกว่ามีคุณสมบัติในเรื่องของทำให้ร่างกายของเรา dehydrate น้ำย่อก็ต้องเอาน้ำบ่งสิ ก็หมายความว่าเมื่อมันทำให้น้ำแห้ง เราก็ต้องเติมน้ำเข้าไป แต่คราวนี้เคยเป็นไหมเอ่ย ส่วนตัวเมจินะเมจิเป็นตลอดเลยก็คือว่าเวลากินส้มตำที่มีผงชูรสสูงที่ไรเมจิจะรู้สึกว่าเมจิอยากจะดื่มน้ำเยอะมากๆ แต่ดื่มไปเท่าไหร่นะเมจิจะรู้สึกตัวอืดน้ำหนักขึ้นมาที 3-4 กิโลกรัมเลยทีเดียว และที่สำคัญก็คือยิ่งกินเท่าไหร่ยิ่งคอแห้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นปฏิกิริยาว่าขอให้ค่อยๆจิบดื่มเข้าไปเรื่อยๆนะคะ สักประมาณ 2-4 ชั่วโมงเนี่ยร่างกายมันก็จะขับผงชูรสออกจากกระแสเลือดนั่นเองนะคะ แต่ว่าวิธีของเมจิในการคำนวณแบบง่ายๆในสไตล์ของเมจิเพื่อที่จะเขาเรียกว่าไม่ได้มีสูตรวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์อะไรนะคะ แต่คือมันเป็นง่ายต่อการจดจำสมมติว่าเมจิน้ำหนัก 50 กิโลกรัมเมจิก็เอา 50 หาร 2 ก็จะได้ 25 หลังจากนั้นเมจิก็เอา 25นั่นไปใส่จุดทศนิยมไว้ตรงกลางก็คือ 2.5 นั่นแปลว่าถ้าเกิดเมจิรู้สึกถึงมีอาการเขาเรียกว่าร่างกายเนี่ยมันแพ้ผงชูรสเมจิก็จะต้องดื่มน้ำภายใน 2.5 ลิตร ให้ได้ภายใน 2-4 ชั่วโมง เพื่อให้มวลน้ำหนักของร่างกายของเราในการชะล้างเอาตัวโซเดียม หรือว่าตัวโมโนโซเดียมออกจากร่างกายนั่นเองค่ะแต่เมจิบอกเลยนะคะเมจิไม่ได้หมายความว่าการกินผงชูรสเนี่ยฟังมาแล้วหลายๆคนบอกโอ๊ยอาจจะรู้สึกโอ้โหอันตรายเหลือเกิน แต่อย่างที่บอกค่ะอะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าเรากินในปริมาณที่พอเหมาะ กินเพื่อความอร่อยกินเพื่อความนัวในแต่ละมื้อก็ถือว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะอย่างที่บอกว่า เจ้าโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าไดโซเดียม 5 เนี่ยนะคะ มันก็ทำให้อาหารอร่อย แต่ถ้าเกิดว่าเรากินไม่บ่อยกินไม่ประจำระบบร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะสามารถขับออกได้ และที่สำคัญก็คือนิสัยของการดื่มน้ำให้มากๆ เป็นนิสัยมันก็ถือทำให้ร่างกายของเราชะล้างเจ้าตัวโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าไดโซเดียม 5 ได้ค่ะ
อ้าวพี่เมจิคะแล้วอย่างนี้จะกินอะไรอะคะกักตัวไม่มีอะไรกินแล้วค่ะเนี่ย
หมดที่พึ่งแล้วใช่ไหมจ๊ะ หมดที่พึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอโนมาจัดการให้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูอาหารตามร้านสะดวกซื้อ ถ้าเกิดว่าโอ้โหไม่มีทางเลือกแล้วผงชูรสก็ไม่อยากกินช่วงนี้อยากจะ healthy เหลือเกิน เรามาดูแล้วก็เดี๋ยวเมจิจะมาทำวิธีการปรุงที่ดูอร่อยแล้วก็น่ากินแล้วก็ราคาประหยัดด้วยค่ะ เราเริ่มด้วยการเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เอามาอุ่นก่อน อุ่นเสร็จนะ แล้วเราก็ใช้ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้นะคะแม่จิใช้ปลากระป๋องเขาเรียกปลาทูน่าในน้ำเกลือนะคะ ซึ่งมันก็จะมีโปรตีนสูงจากปลาทูน่าค่ะ แล้วก็มาเต้าหู้ไข่นะคะ เต้าหู้ไข่เนี่ยซึ่งความเป็นจริงแล้วเราสามารถกินแบบโดยที่ไม่ต้องปรุงได้เลยนะคะ เอามาคลุกน้ำพริกใส่น้ำปลาใส่พริกน้ำปลาก็ถือว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นไข่ลวก ซึ่งเดี๋ยววันนี้แม่จิจะมาทำเป็นไข่ออนเซน แล้วก็ไข่เต็มใบเอามาคลุกกับข้าวแล้วก็ทำเป็นน้ำพริกไข่ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือน้ำพริกแม่จะนอน สร้างรสชาติที่อร่อยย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 ่อยใส่ไข่เข้าไป แล้วก็บด หลังจากนั้นเดี๋ยวเอาผักมา โปรตีน high protein บำรุงร่างกาย
ไอเทมลับ
แดแด นี่คืออาหารสะดวกซื้อของ Meiji Anorma นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าจริงๆแล้วเราก็เอามาปรุงก็คือแต่ละอย่างเนี่ยเห็นไหมเอ่ยว่ามันทำง่ายมากๆเลยนะคะ สิ่งที่เมจิเน้นในที่นี้มากที่สุดเลยก็คือโปรตีนนั่นเอง เพราะอย่าลืมว่าบางทีในช่วงเวลาเนี่ยบางคนอาจจะกินเป็นมื้อแค่ 2 มื้อ อย่างตัวเมจิเองเนี่ยจะกินมื้อใหญ่ก็คือมื้อเที่ยง ซึ่งมื้อเที่ยงเมจิก็จะเน้นโปรตีนเยอะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากปลานะคะ แล้วก็มาคลุกกันแบบนี้นะคะ ให้เป็นเหมือนน้ำพริกแล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมวิตามินซีทุกๆ ครั้งในช่วงเวลานี้นะ ซึ่งมันเป็นมื้ออาหารที่เราต้องการก็คือวิตามินซีที่ได้จากธรรมชาติก็คือจากมะนาวนั่นเองและที่สำคัญ อย่าลืมพวกใส่พริกกระเทียมเข้าไปด้วย กระเทียมช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็สร้างเขาเรียกว่าป้องกันพวกเซลล์อักเสบส่วนพริกนะคะ ก็เป็นสารที่มีความอุดมไปด้วย antioxidation อันนี้คือสูตรเมนูง่ายๆ ราคาประหยัด by Meiji Anorma อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าของแถมของหวานกันหน่อยดีกว่านะคะก็เริ่มกันที่นมเต้าหู้แล้วก็ข้าวโพดแล้วก็มันฝรั่งหวานกล้วยแล้วก็พอดีเมจิมีลูกชิดเหลืออยู่ในตู้เย็นก็เลยเดี๋ยวจะมาทำของหวานสไตล์ Meiji Anorma แบบร้านสะดวกซื้อกันอ่ะเรามาเริ่มกันเลยมันเข้าไป ลูกชิดปึ้งปึ้ง ใส่ให้หมดเลย พี่ชอบกินกล้วยแบบกรอบๆเนี่ย ไม่ชอบกินของสด ซินนามอนอบเชยเพิ่มความร้อนผงซินนามอนนี่ก็มีฤทธิ์เป็นยา จบแล้ว ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกของหวาน by Meiji Anorma ค่ะ แค่นี้เองนะคะก็เอาทุกอย่างมาใส่รวมกันหมดเลยนะคะก็ใส่นมเต้าหู้แล้วก็โรยด้วยซินนามอนแค่นั้นเอง ที่เหลือเชิญรับประทานได้เลยค่ะนี่แหละค่ะเมนูแบบประหยัดที่เมจิซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อแล้วก็ผลไม้ที่ซื้อจากหน้าร้านสะดวกซื้อนั่นเองเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วราคาประหยัดมันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ได้ประโยชน์นะคะเพราะอย่าลืมนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องรายจ่ายที่เราต้อง save ไว้และสิ่งสำคัญรายจ่ายแค่นั้นไม่พอก็ในเรื่องของสุขภาพกักตัวยังไม่พอเท่ากับอย่าทำให้ตัวเองกักโรคไว้ในตัวด้วยช่วงนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่เราควรจะต้องมีในการป้องกันโรค covid-19 ก็คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดีนั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะมันก็จะทำให้เราไม่เจ็บป่วยและที่สำคัญพอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพอสถานการณ์มันคลี่คลายเราก็สามารถกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยจาก covid-19 ทุกคนเลยค่ะ วิธีที่เรามาซื้อผลไม้ตามรถเข็นแบบนี้นะคะแม่จีอยากจะแนะนำว่าผลไม้ราคาถูกราคาประหยัดแล้วก็สามารถที่จะเป็นวิตามินป้องกันโรคเราได้แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะหนึ่งเลยก็คือฝรั่งนะคะ ฝรั่งเนี่ยสมมติเราอยู่บ้านใช่ไหมคะเราอยากจะกินจุกจิกแบบนี้เราสามารถที่จะซื้อฝรั่งมานั่งกินจุกจิกได้ที่สำคัญคือแคลอรี่มันต่ำแล้วก็มีวิตามินซีสูงด้วยคุณพี่คนสวยค่ะหนูขอฝรั่งหนึ่งลูกเฉาะด้วยนะคะส่วนอีกอันหนึ่งนะคะก็คือสับปะรดนะคะสับปะรดเนี่ยมันก็จะมีเอนไซม์สูงเอนไซม์สูงเนี่ยนะมันก็จะช่วยในเรื่องของการร่างกายของเราเนี่ยมันจะย่อยโปรตีนเมื่อมันย่อยโปรตีนให้กลายเป็น amino acid เมื่อมันกลายเป็น amino acid พวกหน่วยโปรตีนพวกนี้มันก็จะไปสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายของเราสร้างเซลล์ของเราให้เกิดใหม่ขึ้นมาเมื่อเรามีเซลล์เกิดใหม่ที่ดีขึ้นมาเนี่ยเท่ากับว่าเราก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยแล้วก็ขอสับปะรดอีกหนึ่งชิ้นนะคะ
ได้จ้าเอาแกนไหมคะ
เอาแกนด้วยค่ะแกนนี้มันดีมากเลยนะเพราะว่ามีไฟเบอร์สูงมากต่อมามะม่วงเปรี้ยวไหมคะ
จ้าโอเค อมหวานอมเปรี้ยวจ้ะเปรี้ยวมากมี
เอาเปล่าอมเอาหวานอมเปรี้ยวค่ะ
โอเค
เวลาจะซื้อมะม่วงดิบเนี่ยนะมะม่วงดิบเนี่ยมันจะต่างจากมะม่วงสุกก็คือว่ามะม่วงดิบเนี่ยมันจะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เขาเรียกว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มันยังไม่สามารถย่อยแป้งเป็นน้ำตาลได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากินพวกนี้นะคะมันจะทำให้เราอิ่มท้องแล้วก็ที่สำคัญความเปรี้ยวในผลไม้เนี่ยมันก็มีวิตามินซี
ระวังแขน
วิตามินซีก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันณตอนนี้ที่พวกเราต้องการเป็นวิตามินซีแบบธรรมชาติค่ะ โอเค วันนี้ราคาถูกมากๆเลยนะคะ
ถั่วอะไรดีสุดคะพี่
ถั่วดีทุกอันเลยค่ะ แต่ถั่วที่ไม่ดีคือพวกถั่วแบบ ถั่วทอด เพราะว่าในถั่วเนี่ยเขามีน้ำมันธรรมชาติอยู่แล้ว คือเขาเรียกว่ามันเป็น good fat ของถั่ว แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาถั่วไปทอด ไอ้ที่มันจะเป็น trans fat ก็คือน่าจะเป็นไอ้น้ำมันที่ทอดถั่วนั่นแหละ เพราะเวลาทอดถั่วก็ต้องให้เข้าใจว่าเขาทอดทีน้ำมันท่วมๆ เขาคงไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันบ่อยด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นถั่วทุกอย่างดีหมดค่ะ ทีนี้เราก็มาดูที่ว่า อาจจะปรุงรสแบบธรรมชาติแค่ใส่เกลือก็พอ คืออย่าไปปรุงรสเหมือนพวกใส่ผงชูรสมาก